สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องออนไลน์แมนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนยืมเงินของ True Money Wallet นะครับในปี 2023 นะครับก็ใครที่สนใจอยากจะยืมเงิน True Money Wallet นะครับก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็ส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นแชทบอทนะครับที่ผมได้ทำการแชทบอทกับ True Money Wallet นะครับผมก็ได้ทำการถามในส่วนของ True Money Wallet ไปนะครับว่าปัจจุบันนะครับมีวิธีการยืมเงิน True Money Wallet นะครับกี่วิธีนะครับในส่วนของตรงนี้แชทบอทนะครับก็จะส่งในส่วนของขั้นตอนการยืมเงินหรือวิธีการยืมเงินนะครับมาให้กับเรานะครับซึ่งในส่วนของการยืมเงินหรือวิธีการยืมเงิน True Money Wallet นะครับก็จะมีตั้งแต่ Paynext นะครับ2นะครับก็จะเป็น Paynext Extra 3 วงเงินพร้อมใช้4นะครับก็จะเป็น True Paynext Extra อยู่นะครับ5นะครับก็จะเป็น Micro Credit 6นะครับก็จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ7ก็จะเป็นสินเชื่อทะเบียนรถและ8นะครับก็จะเป็นในส่วนของ KKP นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของขั้นตอนการยืมเงินของ True Money Wallet นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตจบการสนทนากับแชทบอทก่อนนะครับ ก็ในส่วนของการยืมเงินของ True Money Wallet นะครับก็ไม่ยากเลยนะครับก่อนอื่นเราไปที่เมนูการเงินนะครับ เมื่อเรามาในส่วนของเมนูการเงินนะครับก็จะได้ส่วนของหน้า นี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับซึ่งในส่วนของการยืมเงินนะครับก็จะมี2หมวดหมู่ด้วยกันนะครับ1ก็คือ Paynext นะครับและ2ก็จะเป็นสินเชื่อนะครับในส่วนของเมนูอื่นนะครับก็จะมีเมนูฝากเงินลงทุนและประกันนะครับอันนี้ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ด้วยตัวเองเลยนะครับแต่ในส่วนของคลิปนี้ผมจะมาสอนการยืมเงินของ Paynext และสินเชื่อ2ตัวนี้นะครับในส่วนของ Paynext นะครับก็จะมี3ตัวด้วยกันนะครับ1ก็คือ Paynext 2 Paynext Extra 3นะครับ Paynext Extra U นะครับในส่วนของ Paynext Extra U นะครับปัจจุบันไม่สามารถใช้งานหรือทำการยืมได้เลยนะครับก็สามารถยืมได้เฉพาะ Paynext และ Paynext Extra นะครับในส่วนของ Paynext ตรงนี้นะครับผมก็ได้ทำการยืมไปนะครับก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลและหากข้อมูลเราครบหรือผ่านนะครับเขาก็จะส่ง SMS นะครับมาอนุมัติให้เราทันทีเมื่ออนุมัตินะครับทุกคนก็จะได้หน้าตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับการอนุมัติของผมนะครับผมได้ยืมไปนะครับ300 บาทซึ่งปัจจุบันนะครับผมใช้ในส่วนของยอดเงินไป 2.75 สตางค์นะครับก็จะสามารถใช้ได้อีก297 บาทเลยนะครับซึ่งในส่วนของ Paynext ตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าสามารถชำระสินค้าอื่นๆได้หรือไม่นะครับแต่ในส่วนของแอป True Money Wallet นะครับเราสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืมเงิน หรือเติมเงินของ True Money Wallet นะครับวิธีการยืมเงินวิธีการ เติมเงิน มือถือของ Paynext นะครับก็ไม่ยากเลยนะครับเราไปที่เมนูเติมเงิน เมื่ออยู่ในส่วนของหน้าเติมเงินเรากดเลือกเบอร์ที่เราต้องการจะเติมและกดเลือกจำนวนเงินกดยืนยัน ในส่วนของตรงนี้นะครับก็ให้ทุกคนเลื่อนมาด้านขวามือนะครับและกดเลือกไปที่ Paynext นะครับและหลังจากนั้นก็กดจ่ายได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถใช้เงินที่เราได้ทำการยืมจาก Paynext เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับเขาก็จะแจ้งเรานะครับว่าเราได้ทำการยืมเงินจาก Paynext นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการยืมเงินของ Paynext นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเมื่อเราใช้เงินของ Paynext เป็นที่เรียบร้อยนะครับเรานะครับจะต้องคืนเงินให้กับ True Money Wallet ด้วยนะครับซึ่งวิธีการชำระคืนก็ไม่ยากเลยนะครับเราก็เข้าไปส่วนของเมนู Paynext เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเรานะครับมาอยู่ในส่วนของ Paynext นะครับเรากดชำระสินเชื่อได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของผมนะครับเมื่อกี้ที่ได้ทำการ เติมเงินไปนะครับ10 บาทด้วย Paynext นะครับวิธีการชำระสินเชื่อนะครับเราเข้าไปในส่วนของเมนูชำระสินเชื่อยอดที่ผมใช้ไปก็คือ12 บาท 75 สตางค์นะครับเรากดชำระได้เลย 12.75 นะครับเรากดตรวจสอบข้อมูล แล้วก็กดชำระได้เลย ในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็เติมเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ของเราปกติเลยนะครับและเราก็มาชำระด้วย Paynext ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการยืมเงินของ Paynext นะครับวิธีการใช้และวิธีการคืนเงินที่เราได้ทำการใช้ไปของ Paynext นะครับเมื่อเรานะครับคืนเงินนะครับยอดเงินก็จะกลับมาให้เรานะครับแบบนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการยืมเงิน Paynext นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Paynext Extra นะครับ Paynext Extra ตัวนี้นะครับก็จะสามารถ ผ่อนสินค้าหรือซื้อสินค้าได้นะครับซึ่งตรงนี้สามารถเบิกเป็นเงินสดได้นะครับวงเงินสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถใช้เงินผ่อนได้นะครับจ่ายทีหลังโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยเบิกเงินสดได้ผ่อนสบาย48 เดือนสแกนจ่ายกว่า7จุดนะครับอันนี้เรากดตัดไปได้เลยนะครับ เนี่ยครับเราก็อนุญาตต่างๆได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็กดกลับนะครับในส่วนของเป็น Extra U นะครับปัจจุบันไม่สามารถใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสินเชื่อดีกว่านะครับ ในส่วนของสินเชื่อนะครับก็จะมี4สินเชื่อด้วยกันนะครับ1ก็คือสินเชื่อคอนโด2สินเชื่อเงินสดไมโครเครดิต3สินเชื่อจำนำทะเบียนรถและ4นะครับก็จะเป็นวงเงินผ่อนมือถือแท็บเล็ตนะครับในส่วนของ KKP นะครับก็จะเป็นการยืมนะครับสูงสุดอยู่ที่ 400,000 บาทเลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ก็ผมได้ทำการกรอกข้อมูลไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้กรอกทั้งหมดนะครับในส่วนของการยืมเงินของ KKP นะครับเราก็สามารถยืมได้ตั้งแต่ 50,000 จนถึง 400,000 นะครับสามารถผ่อนยาวนานสูงสุด60 งวดหรือ60 เดือนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของรายละเอียดก่อนนะครับ สักครู่นะครับ รายละเอียดของ KKP นะครับ ก็การกรอกข้อมูลนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็ใครที่อยากจะกู้ในส่วนของ KKP ใครที่อยากจะได้ในส่วนของจำนวนเงินกู้เยอะนะครับ ก็มากู้ในส่วนของ KKP ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ การกู้ของ KKP นะครับ 1 ก็คือกรอกข้อมูลเพื่อสมัครผ่านแอป True Money Wallet 2 พิสูจน์ตัวตนด้วย Digital ID 3 ยืนยันตัวตนแบบดิจิทัลและ 4 อัปโหลดในส่วนของเอกสารนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการยืมเงินตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นสินเชื่อเงินสดไมโครเครดิตนะครับไมโครเครดิตตัวนี้ไม่สามารถยืมได้แล้วนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเขาหมด อายุไปนะครับ เมื่อวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ ก็ใครที่เป็นลูกค้าเก่าที่สมัครก่อนที่เขาจะปิด หรือสมัครก่อนวันที่ 31 สิงหาก็จะยังสามารถใช้ได้ ส่วนใครที่เป็นลูกค้าใหม่ และจะสมัครในส่วนของไมโครเครดิตก็ไม่สามารถสมัครได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการนำในส่วนของเล่ม รถของเรานะครับ ไปจำนำนะครับ และจะรับในส่วนของรถอายุ สูงสุดถึง 20 ปีนะครับ เลือกผ่อนสั้นยาวได้สูงสุด 60 งวดนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดหรือกดสนใจสมัครได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับ ของเงินติดล้อนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ ต่อไปนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นวงเงินผ่อนมือถือแท็บเล็ตนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถยืมได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดนะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องไปยืนยันตัวตนนะครับ ที่ร้านที่เขากำหนดนะครับ ก็จะมีสาขาต่างๆนะครับ ก็สามารถกด ร้านค้าที่ร่วมรายการตรงนี้ได้นะครับ คุณสมบัติก็จะเป็นสัญชาติไทยนะครับ และอื่นๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ เอกสารก็ตามนี้เลยนะครับ สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการยืมเงิน True Money Wallet ปี 2023 นะครับ ใครที่สนใจอยากจะยืมวิธีไหนนะครับ ก็ลองดูนะครับ และใครที่ได้วิธีไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และใครที่เห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ